ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม บทที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ตอนที่เอ่ยประโยคนี้เย่เฉินก็ยังไม่ลืมที่จะเหยียดมือขวาออกและทำท่าทางเหมือนกรรไกร เมื่อลั่วเจียเฉิงฟังถึงตรงนี้คนทั้งคนก็ถูกยั่วโทสะโดยสมบูรณ์ลั่วเจียเฉิงไม่เชื่อว่าเย่เฉินจะสามารถฆ่านักรบหกดาวสองคนด้วยมือของเขาเองได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังใช้ก้อนหินขว้างจนตาย นี่คงเป็นเพียงมุกตลกหลุดโลกเท่านั้นเองดังนั้นเขาจึงจ้องไปที่เย่เฉินและพูดอย่างเย็นชา คุณเย่ เดิมทีฉันก็ไม่ได้อยากทำร้ายคุณ แต่คุณกลับใช้คำพูดยั่วโมโหฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นก็อย่าโทษฉันที่หยาบคาย ฉันจะใช้หมัดทำให้คุณรู้ว่าอะไรคือนักรบหกดาวพูดจบเขาก็แทบไม่ลังเลที่จะรวบรวมปราณแท้ไว้ในหมัดและขาทั้งสองข้าง ทันใดนั้นเองเขาก็พุ่งเข้าหาเย่เฉินอย่างรุนแรง แต่ลั่วเจียเฉิงไม่ต้องการเอาชีวิตของเย่เฉินจริงๆ เขาเพียงต้องการสอนบทเรียนเล็กๆน้อยๆให้กับเย่เฉินเพื่อให้เย่เฉินได้เปิดหูเปิดตาเห็นความแข็งแกร่งของนักรบหกดาวร่างกายของลั่วเจียเฉิงพุ่งไปยังทิศทางของเย่เฉินราวกับความเร็วรถบรรทุกในความคิดของเขาแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ออกหมัดแค่ใช้ร่างกายพุ่งชนเย่เฉินก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เย่เฉินได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่คิดไม่ฝันก็คือเย่เฉินไม่ได้ตั้งใจจะหลบหลีกเลยด้วยซ้ำ เขาเพียงยื่นแขนออกไปอย่างเกียจคร้านแล้วกล่าวอย่างเฉยเมยว่านักรบหกดาวสำหรับฉันก็ไม่ต่างอะไรกับหมาที่ตายไปแล้ว ลั่วเจียเฉิงรู้สึกเหมือนถูกลูบคม เขากัดฟันแล้วคำรามออกมา คุณรนหาที่ตายเองนะ พูดจบร่างกายก็ระเบิดด้วยพลังที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พุ่งตรงเข้าหาเย่เฉินแต่ในขณะที่เขากำลังพุ่งเข้าหาเย่เฉินนั้น จู่ๆเขาก็รู้สึกราวกับว่าชั่วขณะหนึ่งพละกำลังทั้งหมดได้ถูกดูดออกไปและทั้งตัวคนก็เป็นดั่งเพียงเม็ดทรายที่ตกลงสู่ห้วงทะเลทรายอันเวิ้งว้าง ไม่ทำให้เกิดคลื่นใดๆจนกระทั่งเขาเห็นอย่างชัดเจนก็ต้องตกใจจนแทบสิ้นสติเมื่อพบว่าสิ่งที่ขวางอยู่ตรงหน้าของตัวเองในขณะนี้กลับกลายเป็นมือขวาของเย่เฉินสิ่งนี้ทำให้ทั้งตัวตนของเขารู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่า เพราะเขาไม่กล้าที่จะเชื่อเลยว่าเย่เฉินเพียงยื่นมือข้างหนึ่งออกก็สามารถสกัดกั้นทั้งร่างกายของเขาเอาไว้ได้ ถึงกับกำจัดพละกำลังทั้งหมดของเขาได้ด้วยมือแค่ข้างเดียวชั่วเวลานี้พละกำลังทั้งหมดที่เขาเพิ่งชงดูเหมือนกับก้อนหินที่จมลงสู่ก้นทะเล แรงปะทะมหาศาลถูกกำจัดอย่างไร้ร่องรอยทันที ขณะนี้โลกทัศน์ของลั่วเจียเฉิงได้ถูกโค่นล้มลงอย่างสมบูรณ์และก็เป็นช่วงเวลานี้เช่นกันที่ในที่สุดเขาถึงตระหนักได้ว่าช่องว่างระหว่างตัวเองกับเย่เฉินนั้นแตกต่างราวฟ้ากับเหว เขามองเย่เฉินด้วยความหวาดกลัวและถามอย่างยากลำบากคุณ ทำไมคุณ คุณถึงได้มีพลังที่แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ คุณเป็นใครกันแน่ เย่เฉินเลิกคิ้วแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม คำถามนี้คุณถามสามครั้งแล้วนะ ลั่วเจียเฉิงถามโดยไม่รู้ตัว คุณ คุณฝึกฝนพลังแบบไหนกันแน่ ฉันยังไม่เคยเห็นคนที่อายุไม่ถึงสามสิบปีมีความแข็งแกร่งเหนือกว่านักรบหกดาวมาก่อน เย่เฉินถามเขาด้วยความสงสัย งั้นคุณเคยได้ยินชื่อว่านโพจินไหม ว่านโพจิน ลั่วเจียเฉิงโพล่งออกมา ฉันเคยได้ยิน เขาเป็นเจ้าสำนักวังว่านหลงเป็นนักรบแปดดาวเย่เฉินยิ้มพลางเอ่ยถามว่า งั้นรู้ไหมว่าเขาอายุเท่าไหร่ ลั่วเจียเฉิงส่ายหัว บุคคลนี้ลึกลับมากไม่มีใครรู้ข้อมูลที่แน่ชัดของเขา พูดถึงตรงนี้จู่ๆเขาก็เหมือนได้สติกลับมาและถามด้วยความตกใจกลัวคุณ คนที่คุณโทรหาเมื่อตะกี้คือ ว่านโพจิน เย่เฉินคลายยิ้มพลางพยักหน้า ถูกต้องเขานั่นแหละ แต่ปีนี้เขาอายุยังไม่ถึงสามสิบปีเลยนะ ว่าแล้วเย่เฉินก็กล่าวอีกครั้ง ยังมี ฉันก็อายุไม่ถึงสามสิบปี เพราะงั้นดูเหมือนว่าประสบการณ์ของคุณจะน้อยไปนิดนึงนะลั่วเจียเฉิงมึนงงอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าอะไรที่เรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนยังมีคนเขาเข้าใจมาตลอดว่าด้วยความแข็งแกร่งระดับนักรบแปดดาวของว่านโพจิน บริหารองค์กรขนาดใหญ่อย่างวังว่านหลงอย่างน้อยก็อายุ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปี แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีอายุน้อยกว่า สามสิบ ปี ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เขายิ่งคิดไม่ถึงเลยก็คือ ว่านโพจินในฐานะเจ้าสำนักวังว่านหลงเรียกตัวเองว่าผู้ใต้บังคับบัญชาต่อหน้าเย่เฉินเป็นไปได้ไหมว่าเย่เฉินที่อยู่ตรงหน้าคนนี้จะเป็นเจ้าของที่แท้จริงของวังว่านหลง บทที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ขณะที่มุมมองทั้งสามของลั่วเจียเฉิงถูกโค่นล้มและหัวใจของเขากำลังตกตะลึงมากอยู่นั้น รถตู้ธุรกิจคันหนึ่งได้แล่นมาถึงปากประตูบ้านไร่แล้วทันทีที่รถหยุดประตูไฟฟ้าด้านหลังก็เปิดออกโดยตรง จากนั้นหงหวู่ก็เดินลงจากรถและรอเงียบๆที่ปากประตู ลั่วเจียเฉิงหันกลับไปมองทันใดนั้นหัวใจของเขาก็ประหม่าเป็นอย่างมากด้วยท่าทางที่เย่เฉินแสดงออกนั้นจะต้องมัดตัวคุณหนูของเขาแน่นอนดังนั้นจิตใต้สำนึกของเขาจึงต้องการตะโกนรายงานต่อเฟยเขอซินที่อยู่ในห้องทานข้าวแต่เขาไม่คาดคิดว่าเสียงของเขาจะติดอยู่ในลำคอโดยสิ้นเชิงไม่สามารถเปล่งออกมาได้เขาจ้องไปที่เย่เฉินด้วยความหวาดกลัวไม่รู้ว่าเย่เฉินใช้วิธีใดถึงสามารถทำให้ตัวเองเปล่งเสียงออกมาไม่ได้เวลานี้เย่เฉินคลายยิ้มบางพลางตบไหล่ของเขาฉับพลันเรกิก็ไหลเข้ามาเช่นเดียวกับการผนึกจิตสำนึกของเฉินจงเหลยแห่งวังว่านหลงในตอนแรกจิตสำนึกของลั่วเจียเฉิงก็ถูกปิดผนึกไว้ในร่างกายอย่างแน่นหนา หลังจากนั้นเย่เฉินก็มองเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วเอ่ยปากว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกฉันยังไม่ต้องการชีวิตคุณในตอนนี้แค่ต้องลำบากคุณเปลี่ยนสถานที่พักผ่อนนอกจากนี้สถานการณ์ที่นั่นก็ไม่ค่อยจะดีนักแต่คุณยังคงต้องเอาชนะมันไปให้ได้ว่าแล้วเขาก็ชี้ไปที่รถตู้ธุรกิจของหงหวู่และพูดกับลั่วเจียเฉิงว่าทางนู้นไปขึ้นรถเองนะ ลั่วเจียเฉิงพบว่าตอนนี้เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้โดยสิ้นเชิงและคนทั้งคนก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกเขาไม่รู้ว่าเย่เฉินทำมันได้อย่างไรเขาพบว่าร่างกายของตัวเองหันกลับอย่างควบคุมไม่ได้ขณะเดินไปยังทิศทางที่รถตู้ธุรกิจจอดอยู่ทั้งตัวตนของเขาก็ตกอยู่ในความสิ้นหวังสุดขีดเพราะเขาตระหนักได้ว่าตัวเองสูญเสียการควบคุมร่างกายไปโดยสิ้นเชิงยิ่งไปกว่านั้นร่างกายของตัวเองก็ถูกคำสั่งของเย่เฉินควบคุมดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเฝ้ามองตัวเองเข้าไปนั่งในรถตู้ธุรกิจอย่างหมดหนทางเมื่อเห็นลั่วเจียเฉิงฉับพลันหงหวูก็เบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจจากนั้นจึงวิ่งเหยาะๆไปหยุดอยู่ด้านข้างเย่เฉินแล้วพูดเสียงต่ำว่าอาจารย์เย่คนคนนี้ฉันเคยเจอมาก่อนเย่เฉินถามด้วยความสงสัยนายเคยเจอที่ไหนหงหวูรีบพูดหลายวันก่อนมีคนกลุ่มหนึ่งจองห้องทองคำในคฤหาสน์เทียนเซียงของผมเป็นเวลาหนึ่งเดือนให้ค่าอาหารสิบกว่าล้านในคราวเดียวมากินวันละสองมื้อและในกลุ่มนั้นก็มีเขาเย่เฉินตกตะลึงเล็กน้อยอดที่จะขมวดคิ้วไม่ได้ก่อนจะกล่าวด้วยท่าทางขี้เล่นว่าดูเหมือนจะจับตาดูฉันมานานแล้วผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะค้นพบอะไรบางอย่างพูดจบเขาก็พูดกับหงหวูทันทีว่านายรีบพาคนกลับไปจำไว้ว่าอย่าให้กล้องวงจรปิดถ่ายรูปใบหน้าของเขาได้ หงหวู่พยักหน้าแล้วกล่าวว่า อาจารย์เย่วางใจได้กล้องวงจรปิดแถวแถวนี้ถูกคนที่ผมเตรียมไว้ทำลายหมดแล้ว อีกสักพักผมจะให้ลูกน้องขับรถออกจากเมืองก่อน แล้วขับไปที่ถนนถัดไป ยี่สิบ กิโลเมตร ที่นั่นยังมีรถอีกคันจอดรออยู่ และในถิ่นทุรกันดารก็ไม่มีกล้อง ถึงเวลานั้นผมจะพาคนไปเปลี่ยนรถแล้วตรงขึ้นทางด่วนกลับไปก็จะไม่ผ่านทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ ส่วนคันนี้จะมุ่งหน้าลงใต้ตลอดเส้นทางไปตามทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ไปยังซูหัง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หงหวู่ก็กล่าวอย่างมั่นใจ ด้วยวิธีนี้แม้ว่าจะถูกคนตรวจสอบรถทุกคันที่วิ่งผ่านไปมาบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ในวันนี้ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหารถคันนี้เจอเย่เฉินพยักหน้าด้วยความพอใจและพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่เลวหงหวู่นายทำงานได้ละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ หงหวู่หัวเราะเฮอเฮอแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า แฮ่แฮ่อาจารย์เย่อันที่จริงเรื่องแบบนี้ผมไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ก่อนหน้านี้ผู้จัดการเฉินก็เคยสอนผมมาไม่น้อย เขาถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นเกมแบบนี้เย่เฉินพยักหน้าแน่นอนว่าเฉินเจ๋อข่ายแข็งแกร่งกว่าหงหวู่มากในแง่ของการใช้สมอง แต่หงหวู่ก็มีการติดต่อกับเขามากขึ้นและเขาก็ได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้มาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันทำให้เขาก้าวหน้าไปไม่น้อยเลยจริงๆ จากนั้นเขาก็เปิดปากพูดทันทีว่า เอาละในเมื่อนายเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว งั้นก็รีบไปเถอะหงหวู่โบกมือให้เย่เฉินและกล่าวด้วยความเคารพว่า อาจารย์เย่ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อน เย่เฉินพยักหน้าไปเถอะ หงหวู่รีบขึ้นรถสั่งการให้ลูกน้องขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นลั่วเจียเฉิงถูกนำตัวไป เย่เฉินก็ไม่รั้งรอเขาหันหลังกลับไปที่ห้องทานอาหารในทันที